สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็น Harley Davidson Street Glide ค่ะ รถปี สองพันสิบสี่ ค่ะลูกค้า เครื่องยนต์ Twin Cam หนึ่งร้อยสาม Cubic หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ซีซี นะคะ หน้าจอเป็น touch screen หมดแล้วค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธมือถือได้เลยนะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสองร้อย ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley Davidson Street Glide ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะคะ สเปคของเขาเป็นสเปคเมกา หนึ่ง HD ค่ะลูกค้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Twin Cam นะคะ หนึ่งร้อยสาม Cubic หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ซีซี ค่ะ สำหรับของแต่งนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ มาพร้อมกับปลายท่อ CFR นะคะ บวกคอท่อของ Vance and Hines นะคะลูกค้า กรองค่ะ เป็นกรอง RSD หรือว่า Roland Design ค่ะ จูนกล่อง Screamin Eagle นะคะ เบาะเปลี่ยนมาแล้วนะคะ เป็นเบาะ CVO ค่ะ ที่เดินด้ายแดงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แคชบาร์หน้าหลังค่ะ เป็นของ HD นะคะ ตัวแฮนด์สูง สิบสอง นิ้วนะคะ ฝาถังน้ำมันค่ะ เป็นของ HD นะคะ แล้วก็ฝาครอบกระปุกน้ำมันเบรกแล้วก็คลัตช์ด้วยนะคะ เป็นของ Arlen Ness ค่ะลูกค้า ดำดุมากนะคะ น้องคนนี้นะคะ แล้วก็กาดเฟรมด้านนี้ค่ะ ก็เป็น Arlen Ness เช่นเดียวกันนะคะ ไฟหน้าใสแจ๋วเลยค่ะ ชิวหน้า smoke ค่ะ สูง หก นิ้วนะคะ พร้อมกับค่าชิวค่ะลูกค้า คันนี้ชิวหน้าไม่ smoke นะคะ สีดำเลยค่ะคันนี้นะคะ ดุมากๆนะคะ ดุเกินปุยมุ้ยนะคะ ฝา Derby ฝา Timer นะคะ เป็นของ HD นะคะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะ รถปี หนึ่งสี่ นะคะ เลขเกียร์ค่ะ สองตัวหน้าค่ะ หนึ่งสี่ ค่ะ ก้านเกียร์เป็นของ HD นะคะ หล่อเลยค่ะ ช่องลมตรงนี้นะคะ เปิดปิดค่ะ ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นที่บิดสวิตช์กุญแจนะคะ เป็นของ Arlen Ness ค่ะลูกค้า หล่อๆเลยนะคะสำหรับราคาค่าตัวค่ะ ตารางการดาวน์การผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ค่ะ ที่ description ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจ Harley Davidson Street Glide ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะคะ สามารถโทรหรือทัก ไลน์ Official หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ